มาต้มยำกระดูกอ่อน ใส่รสดีกับมะเขือเทศไปแล้ว อันนี้ข่า ตะไคร้ใส่ไปหมดเลยจ้า แล้วก็พริกใส่เม็ดเดียวพอ เพราะว่าลูกสาวกินเผ็ดไม่ได้ มะขามเปียก รากผักชี อ้าว ข่าตะไคร้ใส่ยังไม่หมด ต้นหอมเดี๋ยวใส่ทีหลัง ต้นหอมนี่ไว้ใส่ทีหลัง โอ้ ลืมซื้อกะเพรามา อันนี้กระดูกอ่อนพี่น้อง รอให้น้ำเดือด ปิดไว้ก่อน รอให้น้ำเดือดเพื่อจะลงมือเฮ็ดต้มยำ เห็ดเราล้างไว้แล้ว จะให้มันไอ้น้ำสะเด็ดน้ำก่อนเด้อ เทให้สะเด็ดน้ำก่อน เห็ดขาวสองห่อเลยนะพี่น้อง อยากกินเห็ด ทีแรกว่าจะเอามาแกง เมื่อมาว่า เอ้า ลูกสาวไปไหนอีก อยากกินข้าวต้มกระดูกอ่อนบัดนี้ ก็เลยต้องทำต้มกระดูกอ่อน เราจะมาใส่น้ำกระเทียมดองสักหน่อยเด้อพี่น้อง น้ำกระเทียมดอง เดี๋ยวรอให้หมูมันเปื่อยนี่ก่อน เดี๋ยวเราถึงมาปรุงใส่น้ำกระเทียมดองทีหลังก็ได้ รอน้ำเดือด โอ้ย นี่ก็จอมกวนจอมป่วนได้อีหลีนะสู พันขาพันแข้งอยู่ ย่านแต่ล้มอยู่เดี๋ยวนี้ อ้าว ลืมอัน เอาหอมแดงใส่ก่อน อันนี้หอมแดงไอ้ หัวใหญ่ๆ เด้พี่น้อง สองหัว ข้อยคิดอยากไอ้มะม่วง น้ำมะม่วง น้ำพริกปลาหวานเนาะ ก็เลยซื้อหอมมาว่าเฮ็ดน้ำพริกปลาหวาน บ่ทันได้เฮ็ดอยู่ ยำมะม่วง นะ ใส่หอมนำ เอาหอมใส่ด้วย ไป บ่ได้ใส่หอมใหญ่ หัวใหญ่มาก หอมแดงนี่ล่ะใส่ไปเลย นี่น้ำต้มข้อย มะเขือเทศเรียบร้อย รอให้เดือด แล้วก็ค่อยใส่หมูลงไปต้มเปื่อยๆ นะจ๊ะ จอมป่วน เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้เหรอ พันขาพันแข้งจั่งซี้ เป็นจั่งใด หืม ขาแข้งเนาะ ให้น้ำเดือดแล้วเปื่อยแล้วเราจั่งค่อยใส่ กระเทียม กระเทียมดอง อู้ ตัวบักหลายเลย หมูตั้ง กระดูกอ่อนตั้ง 100 พุ้นนะ ต้มเพื่อมื้อเช้านำ เฮ็ดแจ่วจ้ำเปาะๆ ซะแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดแจ่วมะกอก ซื้อเอามะกอกมา ไอ้ฝานเอาเม็ด เอาหยัง เอาเนื้อมะกอกมาขูด ขูด ขูด เฮ็ดเป็นแจ่วจ้ำ โอ้ย นั่นๆๆ เห็นบ่ โอ้ย เหยียบหางเป็นบ่บาดนี้ จักบ่ ว่าคนกับแมวเราสิล้มสิเจ็บตอนนี้ ห่วย ไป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  น้ำเริ่มเดือดแล้วพี่น้อง น้ำเริ่มเดือดแล้ว เรามาใส่กระดูกอ่อนดีกว่า ไป ใส่ไปเลยจ้ะพี่น้อง ต้มหมดเลยทีเดียวโลด จะได้ก็ได้เปลืองแก๊ส มันเปลืองทีเดียวโลด เอามาปรุงเฮ็ดอย่างอื่นอีกก็ได้ ข้าวต้มแบบนี้เฮามาเฮ็ดแบบคือซั่วก็ได้เด้ ใส่พริกป่น ใส่ข้าวคั่ว ใส่กะเพราเนาะ โอ้ กระดูกอ่อน ใส่เฮ็ดได้หลาย ทีแรกว่าจะเฮ็ดหม้อน้อยๆ พี่น้อง เอามาปั๊บ หม้อใหญ่คือเก่า เรียบร้อยจ้า เรียบร้อย ผักนี่ถ้าใส่ทีหลังหอม ถ้าหั่นใส่ทีหลัง นี่ ต้มประมาณครึ่งชั่วโมงพุ้นแหละ ให้มันเปื่อย อ่ะ แน่อิหยังอีก อาหารก็เทให้กิน สิเอาหยังอีก ฮะ อันนี้แมวจรเด้พี่น้อง คลอดอีกเต็มเลย มันก็สิพาไปเบิ่งแมวจร แม่มันกินอาหารอยู่นี่ เทอาหารให้เรียบร้อยแล้วบาดนี้ สิพาไปเบิ่งลูกมันเด้บาดนี้ ลูกแม่อยู่นี่ เดี๋ยวลูกไปแอบดูลูกมัน ซ้ำเขาบ่อยู่ ไปแอบเบิ่งลูกมัน เดี๋ยวสิตามคนเข้ามา เบิ่ง เด้พี่น้อง มาขอดเบิ่งติล่ะ เบิ่ง ต้องเบิ่งแม่มันนำเด้ ต้องแอบเบิ่งแม่มันพร้อม อ้าว นอนหลับ ดูนอนหลับกันเนาะ หลับกันแจ๋วเลย เป็นไงจ๊ะ ฮะ นี่ มาขอดอยู่สามตัว เป็นไง หลับกันตุ๋ยเลยนะ ยามมื้อคืนมาก็ตดยากันยุงให้เด้พี่น้อง เออ หลับดีจังเลย กอดกันอยู่เหรอ โอ้ย ตัวผู้ยังพอแน่นะคะ ตัวเมียแล้ว โอ้ย บ่ทนจะเป็นอย่างนี้เด้อ ให้มันคุ้นๆ แล้วก็สิไปจับไปเฮ็ดมัน บาดนี้เลี้ยงออกมาเด้อบาดนี้ ออกมาก็ต้องเลี้ยงเด้อบาดนี้ แมวจร พี่น้อง แมวจร ข้อยก็เสียวหลังคือกัน เสียวว่าแม่สิมาย่างมายามใด แม่กำลังนั่งกินอยู่ บาดนี้เฮาจับไป บาดนี้มันสิย้ายลูกมันเด้บาดนี้ เฮ้ย เฮ้ย ตื่น ตื่น กอดกันนอนอยู่นะลูกเนาะ โอ้ย เนาะ คักแฮง นี่ล่ะ มาแอบมาพักอยู่แถวนี้ หม่องลี้หม่องซ่อนมันเนี่ย รับแมวจร มันก็เทน้ำใส่กระป๋องเลยไว้ เวลามันหิวมันก็มากินกัน นี่ อันนี้ก็ลูกมันคือกันนะนี่ อันนี้ก็ลูกของตัวนี้นะเนี่ย ลูกของตัวนี้ มันแจ้งโพด มันก็เป็นแจ้งๆ บัดนี้ เอาเป็นผ้าจังซี่ละบาดนี้ โอ้ย พี่น้อง โอ้ เบิ่ง อันนี้คือลูกของตัวนี้ ลูก อันนี้คือใหญ่สุดนี่แล้ว ป๊าด อีหยังล่ะนี่ ฮะ ผลงานอีหยังล่ะนี่ โอ้ย งานเข้าข้อยอีกแล้ว เต็มเลย ป๊าด พุ่น ผลงานหมู่สูบาด กระถางดอกไม้เหี่ยลงมาหมด เฮ้ย สัญจร ข้อยก็สัญจรคือกัน โอ้ย กินแล้ว เดินเข้าไปเรื่อยๆ ซื้ออาหารเป็นถุงเลยใหญ่เร็วๆ เลยบัดนี้ พุ่น <laughs> ลูกข้อยก็ฮ้องอยู่ข้างในพุ่น บ่ให้ออกมา อันนี้เบิ่งอาหารเป็นถุงใหญ่เลย ซื้อถุงใหญ่มาให้เลย อันนี้ลูกข้อยก็นั่งอยู่ข้างในบัด อ้าว อยากออกมา อันนี้ตะกี้เว้าง่ายๆ เดี๋ยวนี้เว้ายากๆ หญิงแบ้ หญิงแบ้ ไอ้ตัง ออกมาบ่ได้เวลานี่ก็ออกมาแล้ว ป๊าด กำลังติดผู้บ่าว ไปเบิ่งกับข้าวกันพี่น้อง ไป น้ำเดือดแล้วปล่อยมันเดือด อันนี้อย่าสุดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวให้มันอันนี้ก่อน มาเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ ขออนุญาตลง ขออนุญาตลงว่าซั่น ไปแค่นี้ละจ้าพี่น้อง ไป โอ้ บอกกัน ติดองติดอ่าง